สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะขอนำ lore ของเกม Girl Frontline มาเล่าให้ฟัง โดยคลิปนี้จะเล่าถึงจุดเริ่มต้นของเกม บริษัทต่างๆ รวมถึงเมืองที่อยู่ในโลกของ Magrasea ซึ่งก็เปรียบเทียบง่ายๆเป็นเหมือนเมตาเวิร์สนั่นแหละ ก็จะเป็น lore แบบโอเวอร์วิวคร่าวๆ โดยข้อมูลทั้งหมดจะเป็นข้อมูลที่รวบรวมมาก่อนที่เกมจะเปิด ซึ่งกว่าคลิปจะออกเนี่ยคิดว่าเกมก็คงเปิดไปแล้ว ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ เชิญรับชมรับฟัง Enjoy ครับ Girl Frontline Neural Cloud เป็นภาคแยกของเกม Girl Frontline ซึ่งเป็นเนื้อหาที่เกิดขึ้น 3 ปีให้หลังจากโปรเจกต์ Neural Cloud ได้ก่อตั้งขึ้นในปี 2060 โปรเจกต์นี้เป็นความร่วมมือกันระหว่าง International Institute of Quantum Science และ Landmark Operation Prototype Collaboration หรือถูกเรียกว่า IOP นำโดยองค์กร 42 Lab โปรเจกต์นี้ได้รับความช่วยเหลือจาก Persicaria นักวิจัยด้าน AI และ doll ที่มีชื่อเสียง ในรูปแบบของ doll ที่ทำขึ้นมาเพื่อเลียนแบบตัวเธอเอง ผู้เล่นจะต้องสวมบทบาทเป็น Professor หัวหน้านักวิจัยของโปรเจกต์ Neural Cloud 42 Lab มีการใช้ Magrasea Super Cloud Computer โดยเป้าหมายของการทดสอบคือการสร้างระบบ Neural Cloud สำหรับ doll รุ่นที่ 2 ผ่านการรวมกันระหว่างควอนตัมคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยี AI ต่างๆ ด้วยความหวังที่ว่า ระบบจะสร้างความปลอดภัยเพิ่มเติมให้แก่ doll และปกป้องข้อมูลหน่วยความทรงจำของเขา ระบบนี้จะช่วยลดการสูญเสียข้อมูลในกรณีที่ Neural Cloud เกิดความเสียหาย หรืออธิบายสั้นๆ Magrasea คือโลกของเกมที่เราจะเล่นในภาคนี้นั่นเอง ใน Magrasea มีข้อมูลที่ถูกเรียกว่า Neural Soul ใช้เป็นข้อมูลจำลองรูปลักษณ์พื้นฐานของ doll ในเซิร์ฟเวอร์ Neural Soul Project เนี่ยสามารถจำลองเสื้อผ้าของใช้ส่วนตัวสัตว์เลี้ยง สิ่งอื่นๆในโลกความเป็นจริงได้ ข้อมูลของ Neural Soul สามารถสำรองได้ แต่ในกรณีที่มีการรีเซ็ตความทรงจำและประสบการณ์ต่างๆ จะไม่ถูกเก็บรักษาไว้ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 23 กันยายน ปี 2063 เมื่อเบอร์ซิคาเรียและผู้บัญชาการ GNK สอบสวนว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อ 3 ปีก่อน พวกเขาได้อัปโหลดความคิดไปยัง Magrasea ผู้บัญชาการจะสวมบทบาทเป็น Professor เพื่อค้นหาความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น และศาสตราจารย์ 42 Lab คนเดิมที่หายตัวไป ในการสร้างเซิร์ฟเวอร์ Magrasea พนักงานของ 42 Lab ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ และการปกป้องเซิร์ฟเวอร์จากการโจมตีของไวรัส หรือแม้แต่ไวรัส AI ที่ซับซ้อน เพื่อรับมือกับภัยคุกคามนี้ 42 Lab จึงได้มีการพัฒนาโปรเจกต์ Sanctifier ในปี 2055 ซึ่งเป็นโปรแกรมป้องกันไวรัส AI ที่จะต่อสู้กับกระบวนการผิดปกติทั้งหมดที่อยู่บนเซิร์ฟเวอร์ และ Sanctifier มีความสามารถที่จะเรียนรู้และเติบโตได้ด้วยตนเอง ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปี 2056 ระหว่างการโจมตี DDoS บนระบบความปลอดภัยของ 42 Lab แต่ดันมีไวรัส AI แฝงตัวเข้ามา ไม่ทราบว่าใครเป็นผู้ทำการโจมตี แต่ด้วยความคล้ายคลึงของโค้ดกับสิ่งที่แผนกเขียนไว้ก่อนหน้านี้ทำให้สามารถสรุปได้ว่าคนในองค์กรอาจเป็นคนทำ ผู้อำนวยการจึงอนุญาตให้ใช้ Sanctifier เพื่อกำจัดไวรัส ในชั่วพริบตาไวรัสทั้งหมดก็ถูกกำจัด นอกจากนี้ Sanctifier ยังทำการสแกนระบบรักษาความปลอดภัยของ 42 Lab เพื่อหาช่องโหว่อีกด้วย ด้วยประสิทธิภาพที่ท่วมท้นของ Sanctifier ทำให้พวกเขาถูกนำไปใช้งานทันที ในฐานะระบบรักษาความปลอดภัยของ Cloud Server ปัจจุบัน Sanctifier ทำหน้าที่ดูแล และบังคับใช้ฟังก์ชันพื้นฐานของ Magrasea กำจัดไวรัส และจัดการเหตุการณ์อื่น ๆ ที่ถือว่าเป็นกระบวนการที่ผิดปกติ Sanctifier มีโครงสร้างแบ่งเป็น 3 ระดับหลัก หรือจะเรียกว่าเป็น tier ของการทำงานก็ได้ครับ ก็จะแบ่งเป็น 3 ประเภทได้แก่ Lesser Intermediate และ The Greater Lesser เป็นทหารราบพื้นฐานของ Invert Tower ด้วยสติปัญญาที่ค่อนข้างจะน้อย Lesser จะได้รับคำสั่งโดยตรงจากผู้ที่มีตำแหน่งสูงกว่า และจะดำเนินงานทุกอย่างตามที่ได้รับมอบหมาย ระดับ Intermediate มีสติปัญญาและมีหน้าที่มากกว่า Lesser พวกเขามักจะรับผิดชอบดูแล sector หรือสถานที่เฉพาะใน Magrasea และจะขึ้นตรงต่อ The Greater เมื่อมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นใน sector ตัวป้องกันหลักของระบบก็คือ Intermediate หาก Intermediate ต้องการกำลังเสริมหรือคำปรึกษาเพิ่มเติมจาก Invert Tower พวกเขาจะติดต่อ Headquarter ผ่านทางหอคอยสังเกตการณ์และป้อมปราการของ Sanctifier ที่มีอยู่ในทั่วทั้งเซิร์ฟเวอร์ ระดับสูงสุดของ Sanctifier คือ The Greater The Greater มีความสำคัญมากในการรักษาการทำงานของ Magrasea และจะปฏิบัติตามคำสั่งของมนุษย์ ในสถานการณ์พิเศษบางอย่างที่ต้องมีการแทรกแซง The Greater จะถูกส่งไปยังตำแหน่งของเหตุการณ์เพื่อกำจัดภัยคุกคาม The Greater มีสติปัญญาขั้นสูงที่สุดในบรรดา Sanctifier ความสามารถในการต่อสู้และการบังคับบัญชาของ The Greater ยังเหนือกว่า Lesser และ Intermediate อีกด้วย สุดท้าย 2 อำนาจสูงสุดแห่ง Sanctifier ถูกเรียกว่า Lord of Invert Tower พวกเขามีหน้าที่ดูแลภาพรวมทั้งหมดของ Magrasea น้อยครั้งมากที่จะเจอสถานการณ์ที่บานปลายจนลอร์ดต้องออกจาก Invert Tower เฉพาะเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเท่านั้นที่ทำให้ลอร์ดต้องออกมาแทรกแซง ไม่แน่ใจว่าแก๊ง Sanctifier หรือแก๊ง Antivirus ของเราเนี่ยจะกลายเป็นตัวละคร Playable ได้หรือเปล่า แต่ก็คาดหวังว่าในอนาคตจะมีนะครับ ในโลกของ Magrasea ก็จะมีบริษัทหรือองค์กรที่มีอำนาจทั้งหมด 5 องค์กร โดยหลักๆ แล้ว doll ที่เราจะได้เล่นเนี่ยก็จะมาจาก1ใน 5 องค์กรนี่แหละ เดี๋ยวผมจะมาลองเล่าให้ฟังว่าแต่ละองค์กรเนี่ยมีที่มาเป็นยังไง เกี่ยวกับอุตสาหกรรมประเภทไหน แล้วก็มี doll ไหนบ้างที่อยู่ในแต่ละองค์กร ก็เริ่มจากองค์กรแรก 42 Lab 42 Lab เป็นสถาบันวิจัยด้าน AI และเทคโนโลยีระดับแนวหน้า อยู่ภายใต้สถาบัน International Institute of Quantum Science หรือถูกเรียกว่า IIQS แต่แม้ว่าจะอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของ IIQS แต่ก็ไม่ได้ถูกควบคุม เดิมทีสำนักงานใหญ่ของ 42 Lab เนี่ยตั้งอยู่ที่รัฐแมริแลนด์สหรัฐอเมริกา แต่ก็ได้ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ในยุโรปตะวันออกกลางหลังสงครามโลกครั้งที่ 3 มีหัวข้อหลักในการวิจัยแบ่งเป็น 4 เรื่องได้แก่ หุ่นยนต์จำลองร่างกายดออัตโนมัติ AI อัจฉริยะและประสาทจำลอง การสื่อสารด้วยควอนตัม และคอมพิวเตอร์ควอนตัม ในช่วงต้นปี 2053 ระหว่างที่เริ่มต้นการสร้าง Magrasea 42 Lab ได้ร่วมมือกับ Essential Operation Prototype เพื่อวิจัยและพัฒนาหุ่นยนต์ดอรุ่นต่อไป นอกจากนั้นในระหว่างการพัฒนา Magrasea 42 Lab ยังได้เริ่มพัฒนาโปรเจกต์ Sanctifier ในปี 2055 ในฐานะโปรแกรมป้องกันไวรัส AI เพื่อปกป้อง Magrasea จากกระบวนการที่ผิดปกติและไวรัส สุดท้ายเซิร์ฟเวอร์ Magrasea ได้สร้างเสร็จสิ้นในปี 2057 และกลายเป็นผลงานที่โด่งดังมากที่สุดของสถาบัน Cyber Media หรือ CM เป็นกลุ่มธุรกิจบันเทิงข้ามชาติที่ก่อตั้งเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น CM ได้กลายเป็นปรากฏการณ์ระดับโลก เป็นที่รู้จักในด้านบริการความบันเทิงต่างๆ รวมถึงโซเชียลมีเดีย วิดีโอเกม ข่าวดั้งเดิม ภาพยนตร์แอนิเมชัน เพื่อต่อยอดความสำเร็จของบริษัท Cyber Media ได้มีการสร้างแผนกวิจัยเป็นของตนเอง เพื่อสร้างศิลปะและดอสายความบันเทิงสำหรับสื่อต่างๆ จนอิทธิพลของ Cyber Media ได้แพร่ขยายไปทั่วโลก สำหรับดอในโปรเจกต์ Neural Cloud ของ Cyber Media ก็ตามข้อมูลที่หามาได้ก็มีประมาณนี้ครับ Svarog Heavy Industry หรือ HHI เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านอุตสาหกรรมทางการทหาร ที่ก่อตั้งขึ้นในกรุงมอสโกเมื่อเกือบ 70 ปีที่แล้ว สมัยรัสเซียยังอยู่ภายใต้ร่มธงของสหพันธรัฐรัสเซีย บริษัทรับผิดชอบโครงการต่างๆ ตั้งแต่หุ่นยนต์ดอทางการทหาร โครงการที่ล้ำสมัย ปัจจุบัน HHI เป็นหนึ่งในบริษัทผลิตอุตสาหกรรมทางการทหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสหภาพสาธารณรัฐสังคมนิยมโซเวียตใหม่ อีลอน โทมัส ประธานเจ้าหน้าที่บริหารคนปัจจุบันได้เล็งเห็นถึงนวัตกรรมในแหล่งพลังงานใหม่ๆในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา และสิ่งนี้ได้นำไปสู่การเริ่มต้นโครงการเรือธงของสวารอก นั่นคือ World Flame หรือ Noah Reactor The World Flame เครื่องปฏิกรณ์นี้สามารถใช้เป็นแหล่งพลังงานที่สะอาดและมีประสิทธิภาพ สวารอกได้ใช้มากาซีเป็นสถานที่วิจัยและทดสอบโครงการทางการทหาร และพลังงานของพวกเขาอย่างรอบคอบ เพื่อไม่ให้เป็นอันตรายต่อโลกแห่งความเป็นจริง Universal Anything Service หรือ UAS ก่อตั้งขึ้นในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่ 3 ในปี 2051 UAS ได้เริ่มการวิจัยและพัฒนาดอของข้าราชการพลเรือน และในไม่ช้า บริษัทก็ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม บริษัทได้ก่อตั้ง Universal Anything House ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ UAS เพื่อต่อยอดการวิจัยพัฒนาและผลิตดอพลเรือนที่มี Emotional Simulation การผลักดันดอในตลาดพลเรือนของ UAS และการให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมทางอารมณ์ต่อมนุษย์ ทำให้ผลิตภัณฑ์ของเขาถูกใช้งานไปทั่วโลก ปัจจุบันบริษัทเป็นผู้ผลิตดอบริการพลเรือนรายใหญ่ที่สุดในโลก ดอหลายตัวสามารถพบเห็นได้ทั่วโลกในฐานะบาร์เทนเดอร์ บริกร พนักงานเสิร์ฟ พ่อบ้าน หรือกระทั่งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยส่วนตัว ในระยะเวลาอันสั้นเพียง 10 ปี บริษัทยาที่กำลังเติบโต Altilife ได้กลายเป็นบริษัทชั้นนำในด้านชีววิทยาศาสตร์ ประสาทวิทยา พันธุวิศวกรรม ดอทางการแพทย์และเภสัชกรรมชั้นสูงของ Altilife สามารถพบเห็นได้ทั่วโลก และให้บริการทางด้านการแพทย์และเครื่องสำอางที่หลากหลาย ด้วยความร่วมมือกับสถาบัน 42 Lab และบริษัทอื่นๆ Altilife ได้เรียนรู้และประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม AI ต่างๆ กับดอของพวกเขา ในโลกของ Magrasea ถูกแบ่งเป็น sector ต่างๆ แต่ละ sector จะถูกควบคุมดูแลโดย sector admin 1 คนหรือ 2 คนในบางแห่ง sector admin เนี่ยจะมีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวข้องกับผู้พักอาศัยและ ดูแลกิจกรรมต่างๆ ในตัว sector และแต่ละ sector เนี่ยก็จะมีองค์กรหรือบริษัทเป็นเจ้าของอีกทีนึง คิดซะว่าเป็นเจ้าของที่ก็ได้ครับ Blossom Sector เป็นหนึ่งใน sector ที่ใหญ่ที่สุดใน Magrasea โดยพื้นฐานแล้วเป็น sector ในเมืองสำหรับวิจัย AI ของ 42 Lab คิดซะว่าเป็นห้องแลบวิจัย AI ที่ขนาดเท่าตัวเมืองเลยก็ได้ครับ Cyclops Sector มีเจ้าของคือ Svarog Heavy Industry เป็นหนึ่งใน sector ที่เก่าแก่ที่สุดใน Magrasea sector นี้เป็นฐานข้อมูลและสนามทดสอบสำหรับโครงการอุตสาหกรรมและวิศวกรรมทางการทหารของบริษัท เน้นการผลิตและการทดสอบสำหรับดอรูปแบบต่อสู้และ AI เป็นหลักครับ Helios Sector เจ้าของคือ Svarog Heavy Industry sector นี้จะเน้นวิจัยด้านพลังงานหรือ เป็น sector ที่ใช้ทดสอบเครื่องปฏิกรณ์ World Flame ที่เป็นโปรเจกต์เรือธงของบริษัทนั่นเอง Enigma Sector เป็นพื้นที่พิเศษภายใน Magrasea เนื่องจากมีการวิจัยควอนตัมคอมพิวเตอร์ของ 42 Lab รวมถึงมีพลังงานในการประมวลผลที่ดีที่สุดเทียบกับเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมด ที่นี่ 42 Lab จะทำการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดของเซิร์ฟเวอร์ไว้บน sector นี้ Pure Sector เป็นส่วนของเอกชนที่ใช้เป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะดิจิทัล องค์กรไม่แสวงหากำไร กลุ่มและองค์กรขนาดเล็กหรือบุคคลทั่วไปจำนวนมากได้จัดเก็บงานศิลปะของตนเองไว้ใน sector นี้ เพื่ออนุรักษ์ศิลปะและข้อมูล ถึงแม้ว่าศิลปะหลายอย่างจะสูญหายไปจากโลกความเป็นจริง แต่ว่า สิ่งประดิษฐ์ทางวัฒนธรรม ของความก้าวหน้าอารยธรรมของมนุษย์ก็ยังคงมีอยู่ในข้อมูลของ PRI Sector ครับ Copy Sector เป็น sector ด้านสิ่งแวดล้อมที่ใช้ศึกษานิเวศวิทยาทางทะเล เนื่องจากมลพิษทางน้ำและมหาสมุทรบางส่วนจากมนุษย์ นอกเหนือจากบทบาทวิจัยแล้ว Copy Sector ยังเป็นสวรรค์เขตร้อน ด้วยการจำลองบรรยากาศของอุณหภูมิเขตร้อนชายหาดที่สวยงาม และ sector นี้ยังสามารถจำลองการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกและสึนามิได้ Asuncion Sector เป็น sector วิศวกรรมประสาทซึ่งมีผู้ถือหุ้นหลักคือ Altilife Asuncion ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อพัฒนาแขนขาเทียมใหม่สำหรับมนุษย์ นอกจากนี้ sector นี้กำลังพัฒนาแขนขาเทียมติดอาวุธที่สามารถต่อสู้ได้ โดยเป็นความพยายามในการทำงานร่วมกันอย่างลับๆของ Altilife และ Svarog Heavy Industry Burbank Sector เมืองไร้ราตรีของ Cyber Media เป็นเมืองที่รวบรวมรูปแบบต่างๆของความบันเทิงที่มีคุณภาพ ด้วยแสงไฟนีออนและธีมไซเบอร์พังก์ เบอร์แบงก์จึงเป็นที่รู้จักไปทั่ว Magrasea ว่าเป็นจุดสุดยอดของความบันเทิง Neural Cloud Sector เป็นความลับระดับสูงภายใน Magrasea เมื่อโปรเจกต์เริ่มต้นขึ้นในปี 2060 ดอจากทั่วโลกที่เข้าร่วมจะถูกอัปโหลดผ่าน sector นี้ sector นี้จะมีฟังก์ชันอัปโหลดและดาวน์โหลด Neural Cloud รุ่นทดลอง เพื่อสนับสนุนโปรเจกต์ ข้อมูลของดอแต่ละตัวที่เข้าร่วมจะถูกบันทึกไว้ใน sector นี้ และมีผู้ดูแล sector คือศาสตราจารย์คนเก่า ในระหว่างนั้น sector ก็พบกับความผิดปกติครั้งใหญ่ทำให้ผู้อยู่อาศัยถูกเนรเทศไปทั่ว Magrasea และตำแหน่งของ sector เองก็หายไปเช่นกัน Decentralized Currency Exchange แม้ว่าจะไม่มี sector อยู่อย่างชัดเจน แต่บทบาทและพนักงานก็เป็นที่รู้จักไปทั่ว Magrasea Exchange เป็นเครือข่ายผู้ค้าผ่านเซิร์ฟเวอร์คลาวด์ซึ่งเดินทางและจัดการกับ sector ต่างๆของ Magrasea โดยถ้าเป็นในเกมแล้วก็จะเป็น shopkeeper ของเกมนั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับภาพรวม overall lore ของเกม ถ้าหากพูดผิดพูดเร็ว จังหวะพูดไม่ดีก็ขออภัยมาณที่นี้ครับ จะพยายามพัฒนากันต่อไป ถ้าหากใครชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ